สวัสดีครับผมกล้าtk ครับ วันนี้มาเจออีกแล้วครับ วันนี้ผมก็กลับสู่มหานครแห่งความยุ่งเหยิงนะครับ กรุงเทพมหานครมหานครแห่งความเฮงซวยแห่งความระยำตำบอนแห่ง ไร้ซึ่งความศิวิไลส้นตีนเหี้ยเลยครับ มาถึงก็หยาบคายเลยกูครับแต่ก็พูดความจริงอะนะครับเพราะว่ามันแบบมันเลวร้ายจริงๆอะมันแบบว่า มันเป็นอะไรที่ สุดยอดมากเลยที่วันนี้ครับผมก็ มาทำภารกิจในการเป็น ประชาชนชาวไทยนะครับก็มีการเลือกตั้งล่วงหน้ากันก็แวะไปมาเรียบร้อยครับซึ่งอากาศภายนอกรถเนี่ย39 องศาเซลเซียสครับอันนี้คืออุณหภูมิที่ ออกมาโดยตรงนะครับมันไม่มีบอกว่า feel like เท่าไหร่ดีไม่ดี feel like อาจจะเป็น 47 48 ก็ได้เพราะมันร้อนมากนะครับคือแบบ ไหม้เลยอ่ะไอ้เหี้ยไม่ใช่ไม่ร้อนนะไหม้แบบไหม้เกรียมเลยอ่ะไอ้เหี้ยแม่ง ถ้าเกิดใครได้ทำงานอยู่ในพื้นที่ของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่อยู่ในห้องแอร์ก็ขอให้คุณ เขาเรียกว่าขอให้คุณจงจำไว้ว่าคุณต้องโชคดีมากยินดีด้วยนะครับถ้าใครต้องทำงานกลางแจ้งก็สู้ต่อเพราะมันร้อนจริงๆนะครับวันนี้ฟุตบอลมีเยอะครับแต่ผมอัดคลิปวันนี้ 3 โมงแล้วมันบอลไทยไม่ทันแล้วเพราะว่าคลิปนี้กว่าจะไปขึ้นบน YouTube Channel ของส่องไกลก็น่า จะมีไม่ทันบอลบางคู่เลยครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวเอาบอลอังกฤษดีกว่านะครับเมื่อวานนี้ พลาดการพูดถึงโคปาเดลเรย์ไปรอบชิงมาดริดก็สุดยอดนะครับแม้ว่า มันอาจจะไม่ใช่ฟอร์มที่ดีที่สุดนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าฟอร์มเขาดีจริงๆแล้วก็ควรคู่อ่ะควรค่าควรคู่แล้วก็สมควรเป็นแชมป์นะครับคือถ้ามองในแง่ของ history หรือว่าประวัติศาสตร์เนี่ยโอ้โหมาดริดแม่งคว้าแชมป์เพียบนักเตะที่ยังไม่ได้แก่มากในทีมเนี่ยทำเป็นเล่นไปเกียรติยศแม่งเพียบ honor แม่งครบแล้วอย่างเช่นเฟเดบาเบเด้ที่ล่าสุดเพิ่งภรรยาเพิ่งคลอดแต่เพิ่งท้องอีกคนนึงคนก่อนหน้านี้คือมีความโชคร้ายเกิดขึ้นเนาะแต่คือว่าคนเนี้ย ท้องป่องมารับแชมป์กับผัวตัวเองไอ้เหี้ยบาเบเด้แม่งพอมานั่งดูสถิติไอ้สัตว์แม่งคว้าแชมป์เพียบเลยนะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ success และกับมาดริดนะครับก็เป็นนักเตะที่ กุนซืออย่างคาร์โลอันเชลติชอบมากนะครับเอามาเล่นได้ในทุกตำแหน่งเลยเล่นเกมรับก็ดีเป็นเกมรุกก็แจ๋วนะครับก็ถือว่า แสดงความยินดีกับมึงด้วยสัตว์โอเคครับวันนี้มีบอลอังกฤษแล้วกันครับขออนุญาตพูดแค่2คู่พอนะครับคู่แรกเตะกัน4 ทุ่มตรงเป็นเกมระหว่าง นิวคาสเซิลเจออาร์เซนอลครับแล้วก็มีคู่ดึกหน่อยตีหนึ่งเป็นเวสต์แฮมเจอ <laughs> เวสต์แฮมเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เอานิวคาสเซิลก่อนนะฮะนิวคาสเซิลเนี่ย full team มากแต่ ก็แทบไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงทีมเหมือนกันเป็นดาบสองคมนะคือโอเคนักเตะแม่งฟิตหมดแหละแต่ในแง่ของ การใช้ผู้เล่นชุด สำรองลงมาเล่นหรือว่าการ rotation เนี่ยไม่มีเลยในยุคของเอ็ดดี้ฮาวก็เดาง่ายครับการเล่นผู้เล่นของเขาเรียกแผนการเล่นของนิวคาสเซิลนะครับตัวบนก็ประกอบไปด้วยตัวเดิมอเล็กซานเดอร์อิซักคาลัมวิลสันจาคอบเมอร์ฟี่ตรงกลางนะครับก็จะมีหลักๆก็คือ ไอ้เจ้าบรูโน่กิมาไรส์ครับโจลินตันแล้วก็อีกคนหนึ่งผมว่าช่วงนี้ก็ต้องให้เขาเนาะเขาเล่นดีอยู่อะช่วงเนี้ยไอ้อีกคนหนึ่งที่ประตูเกมที่แล้วใครวะลืมชื่อเลยนั่นไง ติดลืมไอ้เหี้ยแต่คือมันเล่นดีมากสามคนนี้คือบอกว่า มันกลมกล่อมอะทั้งเกมรับเกมรุกกิมาไรส์ก็ถือว่าเล่นเกมรับได้ไม่ขี้เหร่เกมรุกก็จ่ายบอลสวยๆได้เยอะนะครับหรือจะเป็นโจลินตันก็ถือว่าทุ่มเทดีนะฮะก็ถือว่าน่าสนใจเลยว่าพวกเขาเนี่ยจะรักษา scope นี้ได้นานขนาดไหนซึ่ง นิวคาสเซิลครับ3แต้มหรือ1แต้มจะเกาะอันดับ3ไว้อย่างเหนียวแน่นนะครับส่วนแมนยูครับแข่งหลังด้วยก็ทำให้นิวคาสเซิลน่าจะไม่กดดัน ส่วน ฝั่งของอาร์เซนอลในเกมนี้นะครับก็ต้องบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ย พวกเขา full team เหมือนกันนักเตะเจ็บก็คือตัวเดิมที่ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วทั้งโทมิยาสึ หรือว่าจะเป็นในรายของไอ้เจ้า ที่เจ็บอยู่ก่อนแล้วคือเอลเนนี่อ่ะเพราะว่าตอนนี้ได้ยินว่านักเตะหลักๆกลับมาแล้วแต่วิลเลียมซาลิบาปิดเทอมนะฮะอันนี้ก็คือว่าจบหมดสิทธิ์ใช้เพราะว่าเขาบอกว่าประกาศแล้วว่าไม่พร้อมใช้ซาลิบาแล้วก็คงจะเป็น ลักษณะเดิมเหมือนกันนะครับอาจจะมีปรับแดนบนนิดหน่อยเพราะว่าทอสซาแม่งเล่นดีนะครับก็ต้องดูว่าทอสซาจะมาแทนที่ไอ้เจ้ามาร์ติเนลลี่หรือว่าจะมาเป็นสำรองไปก่อนผมไม่แน่ใจเรื่องของความฟิตของกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับก็คิดว่าเกมนี้ทั้งสองทีมมาในลักษณะแบบเดิมแหละเกมนี้ผมเชียร์เสมอกันครับ เพราะอะไรผมไม่ได้เป็นเข้าข้างแมนยูนะแต่ผมว่าการเสมอกันเนี่ย จะเป็นการทำให้อาร์เซนอลยอมแพ้ต่อการลุ้นแชมป์นะครับเพราะว่าถ้าเกิดมึงเก็บได้แค่แต้มเดียวอะ ยังไงก็เป็นรองซิตี้เยอะเพราะว่าแข่งน้อยกว่า1เกมนะครับส่วนแมนนิวคาสเซิลครับถ้าเสมอกันเนี่ยมันก็ ไม่ได้แปลว่าพวกเขาเนี่ยจะอดได้อันดับ3นะแต่ ดูตามโปรแกรมอ่ะผมว่าโปรแกรมนิวคาสเซิลไม่หนักว่ะในเกมที่เหลืออยู่อ่ะแถมกลายเป็นของหนักกับทีมอื่นด้วยซ้ำนะผมว่างานนี้ผมเชียร์เสมอกันแล้วนิวคาสเซิลก็จะเข้าเป้าอันดับ3เหมือนเดิมแต่ไม่ใช่3แต้มในเกมนี้นะครับขณะที่อีกหนึ่งคู่ครับเป็นเกมของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเจอเวสต์แฮม เวสต์แฮมเนี่ย3วันดี4วันไข้แต่ช่วงนี้เหมือนจะกลับมานะครับก็การจัดทัพถือว่าน่าสนใจเลยไม่ว่าจะเป็นตัวบนน่ะจารอดโบเว่นนะครับก็พร้อมแล้วแหละใส่เป็นรามาแล้วก็จะมีไอ้ศูนย์หน้าอย่างมิคาอิลอันโตนิโอเพราะว่าสกาวาก้าที่แม่ง เจ็บบ่อยเหลือเกินนะครับมาอยู่อังกฤษแม่งเจ็บบ่อยตอนอยู่อิตาลีนี่โคตรเก่งก็ว่าไปก็คือไม่สามารถใช้งานได้ก็จะเป็นตัวนี้แหละนะครับเวสต์แฮมก็ อารมณ์คล้ายๆเชลซีอ่ะเชลซีเมื่อวานที่3แต้มปุ๊บรอดตกชั้นเลย <laughs> ผมว่าเวสต์แฮมก็จะคล้ายกันนะครับคือแต้มมันไม่ได้ห่างโซนตกชั้นเยอะหรอกแต่คือว่าพวกเขาจะทยอยเอาตัวรอดได้แล้วก็เริ่มจากเกมนั่นแหละผมว่าพวกเขาน่าจะสามารถทำได้นะครับก็เชียร์ได้อยู่ส่วนแมนยูนี่คือ ปั่นป่วนเลยครับทั้งสัญญาใหม่ DKR ทั้งผู้เล่นบาดเจ็บมาคัสแรดฟอร์ดก็ไม่รู้ยังไงบ้างคือปั่นป่วนหมดเลยอ่ะเกมก่อนหน้านี้ก็เกือบจะเสมอแล้วสุดท้ายมี Hand of God ของลุคชอยื่นขึ้นมาไอ้เหี้ยให้เขาได้จุดโทษเฉยนะฮะผมว่าเกมนี้แมนยูจะไม่ชนะเวสต์แฮมครับและทำให้การขับเคี่ยวระหว่าง ลิเวอร์พูลและแมนยูสนุกมากขึ้นในการลุ้นอันดับ 4 ผมเชียร์เวสต์แฮมเกมนี้นะครับอ่ะประมาณนี้ครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันเหมือนเดิมนะครับไม่ได้หายไปไหนมีติดตามได้ทุกวันรายวันแบบนี้ส่วนเรื่องราว story นักฟุตบอลเดี๋ยวจัดให้ครับ ช่วงนี้วุ่นหน่อยแล้วก็ผมเองก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของสภาพจิตใจก็เลยไม่สามารถรังสรรค์ผลงานที่ดีออกมาได้ก็เดี๋ยวจะกลับมาเหมือนเดิมให้ได้ครับก็จะขอคำแนะนำด้วยฮะใครที่อยู่ใน ช่องทางคอมเมนต์ฝากพิมพ์หน่อย แก้วิธีการติด ทำยังไงครับ <laughs> นะครับลองดูฮะผมเชื่อว่าหลายคนเป็นครับอาการนี้ฮะ ติดจนแบบ ทำส้นตีนเหี้ยอะไรไม่ได้เลยโอ้กูพังชีวิตกูพังพังรู้ถึงไหนอายถึงนั่นเอาโอเคครับประมาณนี้ฮะก็อย่าลืมครับก็ฝากด้วยครับเดี๋ยวผมไปทำงานต่อแล้วแล้วก็เดี๋ยวยังไงมาพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ